มาล้างมือสะอาดไวแค่ห้าท่า
มาสิมามาล้างมือกันสองมือถูกันถูไปมาฝ่ามือมาถูที่หลังมือซอกนิ้วนั้นต้องล้างให้ดีช่วยปกป้องดีดี
สะอาดไวไกลเชื้อต้องไลฟ์บอย มาล้างมือสะอาดไวแค่ห้าท่า
มาสิมามาล้างมือกันสองมือถูกันถูไปมาฝ่ามือมาถูที่หลังมือซอกนิ้วนั้นต้องล้างให้ดีช่วยปกป้องดีดี
สะอาดไวไกลเชื้อต้องไลฟ์บอย มาล้างมือสะอาดไวแค่ห้าท่า
มาสิมามาล้างมือกันสองมือถูกันถูไปมาฝ่ามือมาถูที่หลังมือซอกนิ้วนั้นต้องล้างให้ดีช่วยปกป้องดีดี
สะอาดไวไกลเชื้อต้องไลฟ์บอย มาล้างมือสะอาดไวแค่ห้าท่า
มาสิมามาล้างมือกันสองมือถูกันถูไปมาฝ่ามือมาถูที่หลังมือซอกนิ้วนั้นต้องล้างให้ดีช่วยปกป้องดีดี
สะอาดไวไกลเชื้อต้องไลฟ์บอย